เคนยากุ ตอกย้ำการเป็นผู้นำโรงงานรับจ้างผลิตยาและอาหารเสริมระดับไฮเอนด์ที่ดำเนินธุรกิจมากว่า สี่สิบ ปี หากกล่าวถึงโรงงานรับจ้างผลิตยาและอาหารเสริมระดับไฮเอนด์ที่พร้อมนำวัตถุดิบพรีเมียมมานำเสนอแบบไม่ซ้ำใครในตลาด ชื่อของเคนยากุน่าจะเป็นชื่อแรกที่ถูกพูดถึง ด้วยการดำเนินธุรกิจมากกว่า สี่สิบ ปี และเป็นโรงงานอาหารเสริมมาตรฐานเดียวกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบัน อีกทั้งยังมีนวัตกรรมล้ำสมัยในการผลิตยาจากประเทศญี่ปุ่น บวกกับความเชี่ยวชาญในยาแผนปัจจุบันและอาหารเสริม ทำให้บริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัด ประสบความสำเร็จและยืนหยัดมาเป็นที่หนึ่งในทุกวันนี้ ซึ่งหลังจากนี้คือเรื่องราวความเป็นมาของเคนยากุที่เรากำลังได้เรียนรู้ประสบการณ์จากคุณภูรพัฒน์ หาญไกรพงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัด
วันนี้ผมอยากจะมาย้ำอีกครั้งนะครับว่าโรงงานเคนยากุของเราคือโรงงานรับผลิตยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เปิดมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีครับ ด้วยความที่เรามุ่งเน้นทางด้านสินค้านวัตกรรม มาตรฐานการผลิตระดับสากล และคัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศจากทั่วทุกมุมโลกทำให้เราได้รับการตอบรับจากลูกค้ามากมายหลากหลายเจ้ามากเลยครับ สินค้าของเรานะครับมีนวัตกรรมที่แตกต่างจากที่อื่นครับ เพราะเราให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์เป็นพิเศษ เราจึงทุ่มเทให้กับงานทางด้าน อาร์ แอนด์ ดี โดยใช้ทีมงานเภสัชกรในการคิดค้นสูตรผลิตภัณฑ์ต่างๆ และยังใช้วัตถุดิบนวัตกรรมใหม่อยู่เสมอ เพื่อให้สินค้าของเรานั้นมีความเป็นเอกลักษณ์และสูตรผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับคนไทยครับระบบมาตรฐานการผลิตที่เรานำมาใช้ในการผลิตอาหารเสริมของเราเราได้นำความรู้ความเชี่ยวชาญในการผลิตยาแผนปัจจุบัน ภายใต้มาตรฐาน จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ฮาลาล ฮาซาบ ซึ่งจะควบคุมกระบวนการผลิตในทุกๆขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำ อากาศ เครื่องไม้ เครื่องมือต่างๆที่ใช้ภายในโรงงาน จะต้องสะอาดไร้สิ่งปนเปื้อนในทุกๆกระบวนการการผลิต เพราะเราเชื่อเสมอครับว่ายาที่เราผลิตออกไปนั้น จะถูกใช้ในส่วนของการรักษาผู้ป่วย ถ้าหากเราทำยาที่ไม่มีคุณภาพ จะทำให้อาการของผู้ป่วยทรุดลงได้ ดังนั้นยาทุกเม็ดอาหารเสริมทุกอย่างที่ออกจากเคนยากุของเราไปนั้น จะต้องมีคุณภาพที่ดีที่สุดเสมอครับสำหรับภายในปีหน้านะครับ เราวางแผนขยายในส่วนของตลาดอาหารเสริมเพิ่มมากขึ้นตอบรับสภาวะตลาดภายในปีนี้ที่กลับมาบวกอีกครั้งนะครับ ก็ หลังจากที่เราได้รับในส่วนของแผนการตลาดปีที่ผ่านมานะครับ เราวางแผนที่จะเพิ่มศักยภาพในส่วนของการผลิตเพิ่มขึ้น รวมทั้งเพิ่มงบประมาณทางด้าน อาร์ แอนด์ ดี เพื่อให้ได้มีสินค้าใหม่ๆ มารองรับลูกค้าที่จะเข้ามาภายในอนาคตสำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตนเองนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อกลับมาได้ที่ทีมงานคุณภาพของเรานะครับ ทางเคนยากุนะครับ พร้อมพาทุกท่านนะครับไปพบกับสินค้านวัตกรรมใหม่ๆนะครับ พร้อมทั้งเริ่มคิดค้นผลิตภัณฑ์ออกแบบบรรจุภัณฑ์และผลิตพร้อมจัดจำหน่าย อีกทั้งเราจะพาท่านไปสู่ตลาดออนไลน์ on air on shelf ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างที่ไม่เคยมีเจ้าไหนทำให้กับท่านมาก่อน สามารถติดต่อกลับมาได้ที่ช่องทาง Facebook ไลน์ แอด แอท เคนยากุ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคนยากุ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือช่องทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ครับ